จะสิได้จะกวนแม่ขนมทั้งตัว
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ อันมื้อนี้ศิลปินอายไงเอียไงเพิ่นหยุดซั่นเด้เก็บทองล่ำพะนะไปกรุงเทพบ่ได้มาเก็บติ
บ่ได้ลามมีแต่เตย
เอ้ยสิพาพี่น้องอันมาฟังพระเอกท็อปธนาชัยล่ำดาวลายเสียงสะกิดใจเนาะพี่น้องเนาะ
เอาก่อนใดว่ามา
สวัสดีพี่น้องทั้งไลฟ์สดนำ ผู้กำลังเขาเบิ่งทางช่องของเจ้น้ำรถตู้ซิ่งระเบียบวาทศิลป์ เนาะพี่น้องเนาะ เอ้าก่อนใดกับว่าเบิ่ง
เอาจะฟังก่อนใด
เอาหลายๆก่อน
ว่าพอแค้นเป็นอาทิตย์แล้วเห็นไหนเนาะบัดนี้
โอ้
อดใจก่อนทุกทาน
มันอดมาได้แล้วมันหิวมัน
คนละโอ๊ต โอ๊ตฟังล่ำมาเนี่ย
เอาก่อนนี่ติ
โอ้
อดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นิทานเดียวมาตอนผมลูกแพ้วไรพร กำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีมีกระดือหมอลำดีหรือกระเดืองเสียงอีสานแม่นกน้อยบ่ถอยล่าเพิ่นสาล
บ่น้ำดีมีกระเดืองตึงโป๊ะตึง
บ่ได้เห็นแต่ละมือคือสิขาดทั้งใจใกล้หรือไกลติดตามชมจมน้ำหมอลำเลือง คิดหอดเสียงปันอินนาอาโตแสดงดารา สิมาพ่ออีกคือเก่า ติดตามข่าวหาบ่เศร้า รถกระเมาบ่ได้ย่านจนเงินนั่นปงบ่ทัน
แค่นี้กินได้
คนกันมาหลายหมู่บ้านหลานขอขอบพระคุณแฟนผมสุดแสนสิดีใจ อบอุ่นในเลือไทยล้น ในกระมวลผมยังปลื้มบ่เคยลืมพระคุณทาน แม่นบ่
ข้ามาอยู่เสียงอีสาน
ยังบ่ลืมพระคุณทานผมต้องการอยากพ่อเห็นหน้าสู่ทุกคน ไปก่อนไหมละบัน
ใกล้สบาง
เงินนั่นปงบ่ทันซั่นดอก
ไม่หนังบ่มาท่านที
เรารถมาบ่ได้ย่าน
ผมก็มาบริยานหลานขอขอบพระคุณแฟนผมสุดแสนสิดีใจอบอุ่นในเลือไทยล้น
วันนี้พักผ่อนค่ะ
ในกระมวลผมยังปลื้มบ่เคยลืมพระคุณทาน
พี่น้องฝากแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยด้วยค่ะ
อ๋อ
ข้ามาอยู่เสียงอีสาน ตอนนี้ดังกองฟ้า
จะเด็ดโมหาย เจ็บใจหลายน้องไส้ลืน
ข่อยเมาข่อยจากกัน
ซ้ำยังพาคนอื่นมาขึ้นเสียงใส่อายคือเป็นไห้แต่หมูสู
น้องนุ่งมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อไปได้แท็กซี่
มือนี้กูสิบอกให้ฮู้สิผูกมัดจัดการขืนปล่อยไปนำงานย่านหมู่คนยันเยย
เคยเห็นเยอะอยู่หันหลัง
รักกระเทยมันหน้าด้านเคยไปเห็นอยู่ในงานกวนอาหารหมอลำหมู่ อันนาอูทูคือเป็ดเป้าสั่งหาเราอย่างชู โอ้
หืม
สันดานมากอวดโอ้หน้าโจโลคือหมาตายเดี๋ยวเบิ่งแขนขาลายสร้างบ่อายผู้ใส่แทง
คือไปอายเฮ็ดหยัง
เบาแล้วแลตาเย้ยบ่สนเลยก็ตามแต่พวกพี่น้องพ่อแม่ตั้งตาเล็งถ้าเบิ่งข่อย
กระเทยก็บอกผู้ชายแหม่เฮ็ดแหม
ฟังขี้น้อยสิลวงเลย โอ้ยเอละนอ
โอ้ยมาลงก็คือ พังขี้หน่อยเนี่ยบนบังไฟเลยก็เลยมีพังขี้เนาะเขาเจ้าก็คือขึ้นออกนะว่าพังขี้หน่อยสิยางก่อนเนาะ
นี่บ่ ม่วนเนาะ ม่วนเนาะ
ห้อยเลียงเด้พระเอกกับตัวโกงนี่จะเป็นบุญบังไฟแห่ขบวนบังไฟกันแล้ว
เป็นอย่างไรก็เราติด
หมอพุนศักดิ์หมอพุนศักดิ์
ก่อนหมอพุ่นศักดิ์เอาก่อนลำมาแม่หมอคู่เพิ่มศักดิ์
โอ้คือพุนศักดิ์
หมอพุ่นศักดิ์
ที่หมอพุ่นศักดิ์ก่อนนะไอ้กูคือว่าอยู่เลย
ฟอนวอนไล่แค้นนะ
โอ้ เอาม่วน <coughs> อันนี้ไอเด้อ
อยากอยู่ ฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะคะสนับสนุนได้ที่หมายเลขบัญชีด้านล่างนะคะ กินอีกก่อน
พี่น้องเอ้ย
อันนี้พี่นาทีกินอย่างเดียว
นาฬิกาหมุนไปหน้าถึงเวลาหมอลำเลือง สาวหางเครื่องพากันเก็บเสื้อผ้านอนท่าเมื่อต่อไปแฟนเอ้ย คุณผู้ฟังที่อดนอนบ่ได้กะกู้สาดเก็บของไว้ขนองมึนเมากะพักเศร้าเรื่องการเต้น ไฟลูกหลานเล่นล่อนห
เข้ากัน
ิวนอนอ่อนพ่อแม่เดือนดาวรับลวงง่ายหมอลำได้ออกกล่าวก่อน
จริง
ย่ำเมื่อเดือก่อนคอน
มืดตึ๊บ
บอนบอนไล่แค้นสุดสะเนนคอสดับประทับใจบ่ดอทาน
ก่อนไทแก้น
การฟังลำในคืนนี้ดีบ่ดีให้ฟังก่อน ผมลูกแพ้อุไรพ
มามามา
ร รับบทบาทมือนี้ทำหน้าที่เป็นพ่อพิมพ์
สวัสดี80 ท่านค่ะ
ถือว่าโกงนิ่มๆไม่ซิมรสบทประพันธ์มันสิหวานหรือขมทานผู้ชมติดตามเรื่อง คู่เพิ่มศักดิ์สอนอยู่เมืองกรุงกาการจัดนา คือเมียมิงมีลูกเป็นผู้หญิง นาติดาอ่อนหน่อยปานสีย่อยได้พอมัน ผู้แม่คอยอยู่บ้านกำไฟทางอุดรย้อนว่าติดการสอนจังห่างไกลไล่ทาน ขอทางการขึ้นโคงแจ้งวัตถุประสงค์
ตัวปลาคอ
อยากขึ้นโคงไปยามแม่
ตัวใหญ่มาก
จังหวัดใดก็แล้วแต่ขอแต่ได้อยู่ไกล
ไข่ ไข่นี้กับอันนี้
มารดาไทยผู้ชรา
สวัสดีค่ะ เอามากินข้าวน้ำกั้นเลยจ้า
โอ ยเอนั่นละนอ ม
สวัสดีพี่ออมอสนะครับแฟนเรานะครับ
ไหน
พี่ออมอส
แฟนพี่น้ำ
แฟนพี่น้ำนะครับเออใช่พี่มอสแฟนพี่น้ำ
มวน
ไหนวะ
คิดถึงนะ
ได้ <coughs> โดยเฉพาะวันที่ 18ห้องสีซ้อมขึ้นห้านใหญ่แล้วพี่น้องครับ
เข้ามาดูพี่น้ำไง แกเข้ามาดูพี่น้ำ
18ขึ้นหันไง
พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ติดตามมาเบิ่งใกล้แล้วเด้ใกล้เปิดวงแล้วเด้บ้านนี้ อีก
มากินข้าว
เวลาอีก
อุ้ยสอนมันคือกัน
20 กว่าวัน ไปกินข้าวซะห้อง
ก็แซ่บ
เดี๋ยวจะล่ำต่อ
ม่วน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 
มวน
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
คนล่ำ คนล่ำกับมวน
ข่อยอยากล่ำ
ม่วนอยู่เดี๋ยว
ก่อนแล้วเพิ่นกินเบียร์
กินข้าวนะครับต้มบักหอยตำบักฮุงน้องเจ๋ง
หาอย่าไปพุ่นหาอาจจะไปพุ่น
ไปมื้อนี้นะครับผมไปมืออื่นนะครับไปสายนะครับ
เป้งพี่น้ำรถตู้ซิ่งนะครับเพิ่นสิเดินทางมื้ออื่น เพิ่นเก็บทองล่ำเพิ่นเลยเอิ้นมากินข้าวซะก่อน
ว่าจะพูดได้เอิญ
บ่
มีแต่เจ้าของทั่วน้ำหมู
เอิ้นครับ ได้ยินข่าวกลับมาให้นอนไห้อยู่มื้อนึงเขานอนไห้หมู่บ่อยู่
นอนไข่อยู่ทงนา
เสียงสีครับพี่น้องเมื่อเสเบิ่งแล้วกินแล้วมันนี้มีจีมันดองปูนะคะ
ปลาเยอะต้มปลาหยอดไข่
แม่นต้มปลาผักกะแยง
อันนี้ อัน
แกปากจับๆเอาแก้วไผนั่น
ต้มบักหอย ต้มบักหอยป่า
ไม่กินหรอก
ที่
เอา
อ่ะลุยเลยครับ
เออยับกลับมา
อันนี้บ่เผ็ดติเนี่ย
จากกันอันนี้ตำปลาอันนี้ต้มปลาข้อใหญ่พี่น้องเบิ่งว่าสิตัวใหญ่ปลาใดเบิ่งตูปลาดูพุ่นนะ
เดี๋ยวกินปลาแดกให้
ไข่มันไข่ไก่
โอ้หอม
ไปเจ้าไข่ไก่ใส่แทน
หอมผักกะแยง